กราบสวัสดีครับ ช่วงนี้ตอมันเขียมครับผม ก็เลยเอาดักแด้แตนไปก่อนเนาะ รสชาติก็เหมือนกั๋นอยู่นะครับ <laughs> ผ่อลอ คั่วใส่พริกใส่หอมเรียบร้อยครับ เปิดแก๊สบบเลย นี่ คั่วไปคั่วมาก็หอมอะละนะครับผม ก๋นปุ้นก๋นเพ่เอาจ๋นพริกเหี่ยวพริกเหย้าแล้วก็ปอละ เอาละครับผม ได้ตี้ละ ต๋ำพริกต๋ำหอมรอเลยครับ ท้องมันตึงเหมือนน้ำพริกตอไอ้ตะนา <laughs> ตอมันเขียมครับ บ่ฮ้ายบ่ดี ถ้าเปิ้นได้บ่นักบ่หลายนี่นะครับผม ตึงบ่มีใผมาขายครับ ผ่อลอ เจอตอเหลืองกั๋นนี่ <laughs> ตอเหลืองเต๋มครกครับคันนี้ เอา ต๋ำจ๋นเอาเหลียกเลยครับผม ต๋ำไปต๋ำมาหอมโซ่ไปเนาะ เออ อย่างคือครับผม เมนูนี่นะ ใผบ่ลองก็ลองอย่างนะครับผม บ่สงวนลิขสิทธิ์นะ เหมาะเหมือนกั๋นนะครับผม น้ำพริกดักแด้ <laughs> เอาต๋ำไปต๋ำมาเริ่มหนืดแล้วครับผม ถ้าหนืดเนี่ยเอาน้ำอุ่นเข้าใส่เด้อ น้ำอุ่นค่อยเหยาะไปเหยาะไปครับ ปั๊ด ตึงเหมาะครับ ช่วงนี้ก็ปรุงเลยครับ จ๋างใดใส่นั่นครับผม เก็บผักลวกผักไว้รอเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับผม น้ำพริกตอครับ ผ่อไปผ่อมาก็ยังแอ๊บถั่วเน่า <laughs> เหลียงอิงซิง วันแต่บ่มีผักหยังใส่นะครับผม หอมป้อม ผักจี ผักหยังนี่บ่มีอะ บ่ได้ใส่ละวันนี้นะ ใส่ก็พริกไปบ่ได้ก็ปอแล้วครับ รสชาติก็ปอได้อยู่นะครับ เหมือนน้ำพริกตอ ปะท้อ ยังเหมือนเลยครับผม ป๊าด อย่างมันเลยครับ ถ้ากิ๋นวันพูกนี่ก็ก๋ายเป๋นน้ำพริกตอเนาะ ต่อจากวันนี้ครับผม กิ๋น 2 วันเลย